โกคูสายปั่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้คนขอมาเยอะอีกแล้วครับกับเกมหนีฟ้าและน้ำแข็งนะครับผมก็ ไปจะพาไปลุยกันนะ วันนี้ผมทุนมาหกพันนะครับ เกมนี้ก็เป็นขั้นต่ำบาทหนึ่งนะ นี่ขอเริ่มหนักๆเลย กำไรวันนี้ขอสักพันสองพันเหมือนเดิมครับทุนหกพัน ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าตรงคอมเมนต์นะผมจะปักหมุดให้นะคอมเมนต์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะครับ รายละเอียดการสมัครก็คือสมัคร auto ฝากถอน auto ครับรองรับการฝากถอนระบบ True Wallet ไม่มีขั้นต่ำการฝากถอนครับทำรายการรวดเร็วทันใจบอกเลยตอบสนองทุก ความต้องการอย่างแน่นอนนะฮะ ไปลุ้นกันดีกว่าวันนี้กระทุนหกพันเรา จะได้เท่าไหร่แต่บอกเลยว่าเกมนี้แตกดีนะครับโบนัสโคตรดี คือเกมนี้เหมือนไม่มีอะไรอะแต่แม่งแตกหนักมาก พยายามลุ้นให้มันทุบช่องแรก อ่าเดี๋ยวสวยอีกทีเดียว ถ้าอีกทีเราได้โบนัสเลยนะ โอเคไหลหน่อย เอ้ยยังอะ แต่วันนี้เข้าโบนัสช้าอยู่นะปกติจะเข้าไวมากเลยนะ แล้วแต่ต้องเรื่อยๆครับเกมสล็อตครับชิวๆ อ่าคอยไล่ไปเรื่อยครับตาม step เอ้ยพันห้า เดี๋ยวดีแล้วเข้าโบนัสเลยเอ้ยเหลืออีกที่นึงว่ะ โอเคเข้าเว้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โห ไม่เข้าเท่าไหร่แล้วครับ แล้วแต่กับพันเจ็ดครับผม โอเคสวย ทีเดียว ไม่ไม่มา ไม่ขายไปทีเดียวนะ อ่าลดเบรกก่อนแล้วเรากลับไปเพิ่มนะ ตามสูตรตามสูตร สวยทีเดียวเท่านั้น ยังนะยังอีกยังอีก สิบรอบครับอะไรเพิ่มเบ็ดกัน ไปทีครับไปที เออมาหน่อย สวย เยี่ย หกพันเจ็ดโต โอ้เกินเป้าแล้วครับ เอ๊ได้อยู่ไปสี่ร้อยหนเจ็ดแล้วเงินรวม ไปอีกสอง มาอีกไหมมาอีกไหมสีม่วงหน่อยสีม่วงหน่อย โอ้โหไม่มานะครับ เฮียแต่เห็นแล้วโหนี่คืออะไรครับแต่ไก่เจ็ดพันอ่ะ ไปครับก็ไปสรุปยอดกันนะครับก็วันนี้ผมเติมไปหกพันครับ ได้ยอดมาทั้งหมดเก้าร้อยเอ้ยเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็เป็น ผมได้กำไรมาทั้งหมดนะเกินเป้าเลยครับเกินเป้าที่ตั้งไว้มากเลยครับก็ได้มากำไรทั้งหมด สามพัน สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทกันครับผมเป็นไงครับใช้เวลาแป๊บเดียวบวกแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างครับไว้เจอกันใหม่วันนี้ครับสวัสดีครับ เจอกัน